สวัสดีครับ ช่วงนี้เวลานี้ คงไม่มี คงไม่มีเรื่องไหนฮิตติดชาร์จเท่ากับ การดำเนินคดีกับผู้ละเมิด ผู้ที่ทำความผิด ตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง มันจึงทำให้หลายคน มันจึงทำให้หลายคนออกมาดิ้นรนอย่างกับไส้เดือนถูกขี้เถ้า ความจริง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มาตราหก พระมหากษัตริย์ ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพ สักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ ซึ่งมันก็ชัดเจน ประเด็นมันจึงอยู่ที่ว่าม็อบที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อคืนวันที่สิบแปดนั้น ได้ทำการละเมิดจาบจ้วงหรือไม่ ซึ่งจากการที่เห็นที่ทราบ ลุงเชื่อว่า ประชาชนสังคมทั่วไป เขามองเห็นเขามองออกว่า นั่นคือการละเมิด นั่นคือการจาบจ้วง นั่นมันคือการเข้าข่ายความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง แต่เมื่อไปดู ไปดูอดีตกรรมการสิทธิ์ เอ็น จี โอ นักวิชาการ คนเหล่านี้ ล้วนแสดงออกไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมด คือบอกว่าม็อบไม่รุนแรง ม็อบยังไม่ก่อความรุนแรง นั่นก็หมายความว่าม็อบไม่ได้ละเมิดต่อใครต่อใดๆทั้งสิ้น ซึ่งพูดกันตรงๆพูดกันจริงๆก็คือ คนพวกนี้ออกมาแก้ต่างให้กับม็อบ ออกมาปกป้องม็อบ ที่พูดอย่างนั้นเพราะอะไร เพราะลุงทราบดีเพราะลุงรู้ดีว่าคนพวกนี้ เวลาเขาพูดถึงเรื่องการละเมิดสิทธินั้น เขาพูดลงในรายละเอียด เขามองไปถึงว่าการมองด้วยสายตา จับจ้องไปที่ว่าอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของผู้อื่นนั้น นั่นคือ ความรุนแรง นั่นคือการคุกคามนั่นคือการละเมิด นี่คือสิทธิที่พวกนี้พูดถึงกัน การมองตั้งแต่หัวจดเท้าของผู้อื่นนั้น นั่นคือ การคุกคาม นั่นคือก่อความรุนแรง นั่นคือการละเมิดต่อผู้อื่น เห็นไหมครับ เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องละเอียดนิดๆหน่อยๆพวกนี้ยังเอาไปสั่งไปสอนกัน แต่พอมาถึงม็อบเมื่อคืนวันที่สิบแปด เขาแสดงออกที่มัน เขาเรียกว่าอะไร มันแสดงออกกันเกิน แสดงออกเลยเถิด จนสังคม จนประชาชนทั่วไปเขายอมรับไม่ได้ หลายฝ่ายหลายคนจึงเลยเลย ข้ามขีดคำว่าอดทน บางคนเลยไปไกลแล้ว มันถึงมีคำแถลงการของนายกรัฐมนตรี ออกมา ออกมาเพื่ออะไร ถ้าลองคิดให้ดี มันก็เพื่อ ลดอุณหภูมิความร้อนแรงของ ผู้คนที่มันเลยเถิดไป ให้หันกลับมาเชื่อมั่นในผู้นำของรัฐบาล เชื่อมั่นในตัวนายกรัฐมนตรี เพื่อลดความร้อนแรงตรงนั้นลง และในขณะเดียวกัน มันก็ช่วย ช่วยห้ามปรามให้ม็อบนั้นมีสติ ได้รู้สึกตัวเองว่าในที่สุด ตัวเองก็จะเดือดร้อน แต่อดีตนักสิทธิ์ เอ็น จี โอ นักวิชาการ กลับมองไม่เห็นจุดนี้ กลับเอาคำแถลงการของนายกรัฐมนตรี มาโจมตีกัน ทั้งๆที่ นายกรัฐมนตรีพูดชัดเจน ว่าจะใช้กฎหมายทุกมาตรา จะบังคับใช้กฎหมายให้มัน จริงจังขึ้น เข้มข้นขึ้น ซึ่งนั่นมันก็คือหลักนิติรัฐที่มันควรจะเป็นเช่นนั้น และสังคมเขาก็ต้องการเช่นนั้น และนักสิทธิพวกนี้ เอ็น จี โอ นักวิชาการพวกนี้ มันก็ต้องการเช่นนั้นบางเวที แต่พอมาถึงม็อบนี้ มันกลับแสดงออก ที่มันผิดเพี้ยน แสดงออกไม่มีจุดยืนไม่มีหลักการ มีอย่างที่ไหน มาโจมตีมาให้ร้ายนายกรัฐมนตรี เพื่อ ไม่ให้เอากฎหมายมาบังคับใช้กับม็อบนี้ นี่คือความผิดเพี้ยน ผิดเพี้ยนของสังคมมนุษย์ มันก็เรียนรู้กันมาเหมือนเหมือนกันทุกคนว่า มนุษย์เมื่อเข้ามาอยู่สังคม มนุษย์ต้องยอมเสียสละสิทธิเสรีภาพบางสิ่งบางอย่างของตนเองเพื่อความสงบสันติสุขของสังคม มันก็เรียนมาจากตำราเดียวกันทั้งนั้น แต่พวกนี้มันผิดเพี้ยนเลือกจะหยิบเลือกจะใช้ บาง บางครั้งบางตอนบางเวลา ซึ่งมันจะมองไปทางไหนได้ มันก็ต้องมองว่าองค์กรเหล่านี้ องค์กรพวกนี้ มันก็คือ องค์กรก่อการร้ายชนิดหนึ่ง ที่ใน ภาษาไทย ที่ฝ่ายความมั่นคงเขาเรียกว่า สงครามพันทาง Hybrid War Hybrid War มันก็คือ การก่อการร้ายรูปแบบใหม่ สงครามรูปแบบใหม่ที่มันมีความสลับซับซ้อน ในเมื่อมันมีความสลับซับซ้อน มันก็ยาก ยากที่จะไปแก้ปัญหา ยากที่จะไปแก้ไข ยากที่จะไปต่อสู้ ซึ่งผู้ที่เข้าใจจุดนี้ เข้าใจในเรื่องเหล่านี้ จะเข้าใจดีในตัวนายกรัฐมนตรี ว่าทำไมบางครั้งต้องนิ่งต้องเฉย บางครั้งต้องถอย บางครั้งต้องหลบ ก็เพราะ การก่อการร้ายรูปแบบใหม่นี้ มันสลับซับซ้อน มันเกี่ยวโยงเกี่ยวพันกันมากมาย อย่าลืมนะครับว่า หลายประเทศ เขาต่อต้านเขาไม่เอาองค์การองค์กรพวกนี้องค์กรเหล่านี้ ที่อ้างว่าทำเพื่อ สังคมทำเพื่อประชาชน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ จริงๆแล้วมันก็คือรูปแบบการก่อการร้ายชนิดหนึ่ง นี่ไม่ใช่ ลุงจะโมเมพูดเอาเอง นี่คือความจริงนี่คือข้อเท็จจริง และเป็นข้อเท็จจริงที่ เอ็น จี โอ นักวิชาการเหล่านี้ต่างรู้ต่างทราบดี ส่วนลุง ลุงยอมรับเลย ว่าลุงคือส่วนหนึ่ง ของสงครามนี้ ลุงต้องการ รักษาปกปักรักษาวัฒนธรรมอันดีงามของชาติเอาไว้ เพราะลุงถือว่า วัฒนธรรมอันดีงามของชาตินั้น นั่นคือปราการสำคัญ ที่จะช่วยต่อต้าน การก่อการร้ายรูปแบบนี้ได้ ที่จะเป็นช่วย ที่จะเป็นตัวช่วย ต่อสู้ ต่อต้านภัยก่อการร้ายนี้ ไม่ลืมนะครับว่า หากกำแพงวัฒนธรรมเหล่านี้ถูกทำร้ายทำลายลง การทำร้ายทำลายส่วนอื่นๆของสังคมมันก็ยิ่งง่ายขึ้น เพราะฉะนั้น ลุงจึงเลือกเลือกที่จะ ปกปักรักษาวัฒนธรรมอันดีงามเอาไว้ ด้วยการนำความจริงมาบอกต่อสังคม วันสองวันนี้ลุงเลยเฝ้าติดตาม เฝ้าตามว่ามี นักสิทธิมนุษยชนคนไหน เอ็น จี โอ คนไหนนักวิชาการคนไหนออกมาอย่างไร และสื่อบางช่องบางพวก โดยเฉพาะช่อง เอ็น จี โอ ก็ทำ เป็นขบวนการ ต่างก็กล่าวหาโจมตี ที่รัฐสภาไม่ยอมรับร่างของไอลอว์ ว่าเป็นความผิดของนายกรัฐมนตรี นี่คือความเสียสติของคนพวกนี้ คนพวกนี้ บอกว่าไม่นิยมเผด็จการ แต่กำลังจะสั่งให้นายก ใช้อำนาจของนายกไปบีบบังคับทุกคน ไปบีบให้ทุกคนต้องยอมสละสิทธิ์ เอกสิทธิ์ของตนเอง เพื่อทำตามที่นายกรัฐมนตรีต้องการ นี่มันลืม มันลืมไปว่านายกรัฐมนตรีนั้นคือหัวหน้าฝ่ายบริหาร เรื่องการรับร่างหรือไม่รับร่างเป็นเรื่องของรัฐสภาเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติ เห็นไหมบางครั้งบางคราวพวกนี้เขาแยกแยะไม่ออกว่า บทบาทไหน แสดงในฐานะไหน คือพยายามจะมั่วไปทั้งหมด มั่วเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มตนเอง มันจึงมองไม่เห็น มองไม่เห็นว่า ตัวแทนประชาชน ตัวแทนเจ้าของร่าง ที่เข้าไปแถลงต่อรัฐสภานั้น เขามีความจริงใจมีความจริงจังที่จะ ไปขอเสียงสนับสนุนจาก ผู้แทนปวงชนหรือไม่ ใช่ คุณจรนั้นเป็น เอ็น จี โอ ใหญ่ มี power ที่จะสั่งโน้นได้สั่งนี้ได้ อย่าลืมนะครับว่า เอ็น จี โอ ในประเทศไทยที่มันมีเยอะนั้น ความจริงมันก็ถึงกันเกือบทั้งหมด คุณจรและพวกเข้าไปแถลงต่อรัฐสภานั้น ได้ทำตัวเป็นไง ทำตัวยิ่งใหญ่ หรือจะทำตัวลีบลง เพื่อขอ เสียงสนับสนุนรับร่างนี้ และสามคนนี้ แสดงออกแบบไหน เริ่มแรกทั้งสามคนก็คือ ปฏิเสธร่างแก้ไขนี้ไม่ใช่ของไอลอ นั่นคือการโกหก โกหกในสิ่งที่สังคมในสิ่งที่ประชาชนเขารับรู้รับทราบกันทั้งนั้น ว่ามันคือของไอลอ ที่ไอลอนำมาตั้งโต๊ะ หาเสียงสนับสนุนจากประชาชน พูดง่ายๆพูดกันตรงๆไม่อ้อมค้อมก็คือประชาชนจัดตั้งนั่นเอง และตนเองเข้ามาแบบไหน เข้ามาลำพอง หยิ่งพยองว่าตนเองพกมา แสนกว่ารายชื่อ ความจริงมันก็เก้าหมื่นกว่ารายชื่อ เอามาวางตั้งโต๊ะข่มขู่บอกว่าต้องรับ แล้วมันสอดรับกับอะไร มันก็สอดรับกับม็อบ ที่บางคนมันบอกว่า รับ ต้องรับ นี่แสดงอะไร แสดงออกถึงอำนาจ แสดงออกถึงการข่มขู่ แสดงออกถึงการไม่ให้เกียรติผู้อื่น มันผิดวิสัย ผิดวิสัยของนักเจรจาต่อรอง ซึ่งลุงก็บอกไปแล้วว่านักเจรจาต่อรองนั้น นักเจรจาต่อรองที่ดีนั้น ต้องเลือกที่จะทำตัวแบบไหน ต้องยิ่งใหญ่ หรือต้องรีบลง ให้เกียรติผู้อื่น ไม่ใช่หยิ่งพยองว่าตนเองมี เก้าหมื่น รายชื่อ มั่นอกมั่นใจว่าต้องรับ หรือจริงๆไม่ได้ต้องการที่จะบรรลุเป้าหมาย จริงๆมันก็คือเพื่อออกมาแสดงพลัง ให้มันสอดรับกับที่ม็อบเรียกร้อง เราจึงไม่เห็นความมุ่งมั่นความตั้งใจจริงของ ไอลอ โดยเฉพาะคุณจร คุณจรได้พยายามทำอะไรบ้าง ทำอะไรให้เห็นว่า เป็นผู้มีความตั้งใจจริงมุ่งมั่นที่แท้จริง เรื่องเหล่านี้เรื่องแบบนี้ก็ต้องทำแบบไหน ต้องไปหาแต่ละฝ่าย โดยเฉพาะหัวหน้าแต่ละฝ่าย ต้องไปให้ความเคารพนอบน้อม หาเสียงสนับสนุน วิปฝ่ายต่างๆวิปฝ่ายค้านวิปฝ่ายรัฐบาล ประธานวุฒิสภา วิปสว สิ่งเหล่านี้ ต้องแสดงความจริงใจให้คนเหล่านั้นได้รู้ได้เห็น ไม่ใช่อยู่ๆก็มา บอกว่าตนเองมีแสนกว่ารายชื่อ ร่างนี้ไม่ใช่ของไอลอ และตนเองก็เผลอยอมรับเอง ว่าเป็นร่างที่ไอลอร่างมา และก็นำมาล่ารายชื่อ หาเสียงสนับสนุน ในเมื่อไม่มีความจริงใจตั้งแต่ต้น แล้วอย่างนี้จะหวังคะแนนเสียงได้อย่างไร นี่คือสิ่งที่ อดีตนักศิษย์ เอ็น จี โอ และนักวิชาการมองไม่เห็น กลับทำเป็นบื้อไม่รู้ไม่ชี้ ไม่รู้ว่า เวลาจะไปขอความ ร่วมไม้ร่วมมือขอเสียงสนับสนุนนั้นต้องทำกันอย่างไร พวกนี้ทำไม่รู้ไม่ชี้ เป็นอยู่อย่างเดียวก็คือชี้ไปที่นายกและบอกว่านายกเป็นผู้ผิด ก็คงจะเสียสติกันไปแล้ว เห็นไหมครับว่าเมื่อเริ่มต้นผิดเพี้ยน และจะมาคาดหวังอะไร คาดหวังว่าจะมีผู้สนับสนุนตนเองได้อย่างไร ก็ดูสิ สังคมก็กล่าวหาว่ารัฐทุนต่างชาติมาเคลื่อนไหว มาขยับขับเคลื่อน ตนเองก็ลำพอง โอ้อวด ว่าไม่มีใครมาครอบงำตนเองได้ นั่นคือข้อแก้ตัวที่ฟังไม่ขึ้น ถ้าจะแก้ตัวกันอย่างนี้ไม่แก้ตัวเสียเลยยังจะดีกว่า เห็นไหมว่า ที่มาแถลงในที่ประชุมของรัฐสภานั้น ตนเองพก พกเกราะป้องกันตัวมาเต็มที่ ไม่เปิดตัวเอง และจะให้คนอื่นก็ยอมรับตนเอง แทนที่จะมาวิงวอนขอเสียงสนับสนุน กลับมาปะทะ กลับมาโต้เวทีซะอย่างนั้น คิดว่าตนเองจะเอาชนะด้วยวาทกรรม นั่นไม่ใช่วิธีการของนักเจรจาต่อรอง เมื่อคุณไม่พก ความเป็นนักเจรจาต่อรองที่ดี ผลลัพธ์มันก็ออกเป็นอย่างนี้แหละ แล้วจะไปโทษใคร หรือว่า ตนเองก็ไม่ได้หวังในชัยชนะ ไม่ได้หวังในเสียงสนับสนุน จึงไม่ยอมก้มหัวให้กับใคร ที่ออกมาแสดงนั้น ก็เพื่อแสดงพลังให้ม็อบมันรู้มันเห็นใช่หรือเปล่า ซึ่งลุงก็ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น คือไม่มีความตั้งใจจริง ผลมันจึงเป็นอย่างนี้ แต่ก็ด่าหน้ากันมาแต่ละฝ่ายแต่ละส่วน เพื่อกดดันนายกรัฐมนตรี ไม่ให้นำกฎหมายมาบังคับใช้ นับว่าเป็นเรื่องที่มันประหลาด ประหลาดที่ คนที่อ้างว่าตนเองมีความรู้ แต่กลับมาเรียกร้องไม่ให้ นำกฎหมายมาบังคับใช้ นั่นมันต้องการสังคมแบบไหน สังคมแบบไหนที่ไม่มีกฎกติกา รัฐไหนที่ไม่มีกฎหมาย รัฐไหนที่ไม่มีการใช้กฎหมายมาบังคับใช้ นี่คือความต้องการของคนพวกนี้ มันต้องการอะไร มันต้องการสันติสุขในสังคม อย่างที่มนุษย์เขาต้องการ หรือมันต้องการความยุ่งเหยิงในสังคม ลุงพยายามหาข้อสรุปที่มันดี ก็มองไม่เห็น มองไม่เห็นว่าคนพวกนี้ พยายามทำอะไรเพื่อชาติบ้านเมืองของเรา ต่อไปอาจารย์ที่สอนนิติศาสตร์ ก็คงไม่ต้องสอน ไม่ต้องบอกแล้วว่า กฎหมายนั้นมีความสำคัญอย่างไรต่อรัฐ การออกมาเรียกร้องไม่ให้นำกฎหมายมาบังคับใช้ ลุงว่ามันเสียสติ พยายามจะมองในแง่ดีก็มองไม่เห็น เห็นแต่ตรรกะเพี้ยนๆที่คนพวกนี้มันนำมาใช้ ก็ลองคิดดู ลองคิดดูว่า องค์กรภาคประชาชนทั้งหลาย ที่หลายชาติบรรจุ บรรจุเข้าอยู่ในตำราศึกษาว่า นี่คือองค์กรการก่อการร้ายชนิดหนึ่ง นี่คือสงครามพันทาง นี่คือ Hybrid War หรือว่าองค์กรเหล่านี้ กลุ่มคนเหล่านี้ มันเป็นองค์กรเหล่านั้นจริงๆ สวัสดีครับ